สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับที่นี่นะฮะช่องหมายแคมป์นะครับผมสำหรับช่องหมายแคมป์นะฮะก็เป็นช่องที่จะมาแนะนำและอัปเดตนะฮะจุดแคมปิ้งต่างๆ ให้เพื่อนทราบอย่างละเอียดนะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศนะฮะและก็เส้นทางต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่อำเภอบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สำหรับหมายแคมป์ของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวครับ บ้านทางสายนะครับผม ครับผมเมื่อเราปักหมุดแล้วนะฮะเราเดินทางตาม จี พี เอส นะครับ จุดมุ่งหมายของเรานะฮะถึงก่อนบ้านกรูดนะครับ จุดนี้นะฮะเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เขตของบ้านทางสายแล้วฮะ
สวัสดีครับ ลุงเจี๊ยบอะครับ ผมที่จองห้องพักไว้ ชื่อ ชื่อ รัฐพลใช่ครับ
สำหรับตรงนี้นะฮะเป็นจุดเช็คอินนะครับติดต่อห้องพักหรือลานกางเต็นท์นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อได้ตรงนี้นะฮะ และสำหรับบ้านพักนะฮะบ้านไม้ไผ่นะครับ ก็จะมีหลายราคานะครับ มีราคาตั้งแต่ราคา เจ็ดร้อย ขึ้นไปนะครับ ตามแพ็กเกจนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกแพ็กเกจที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะครับ สำหรับกลุ่มผมนะฮะเลือกแพ็กเกจในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะมีรวมที่พักนะครับ รวมอาหาร สาม มื้อนะครับ แล้วก็รวมทริปดำน้ำด้วยนะฮะ ซึ่งในราคานี้นะฮะถ้าหารกันแล้วก็จะตกคนละ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดสนใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อกับที่ลุงเจี๊ยบโดยตรงได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของบ้านพักไม้ไผ่กันบ้างครับ ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับบ้านพักนะฮะบ้านไม้ไผ่นะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นที่นอนนะครับ พร้อมเตียงหมอนนะครับ แล้วก็ผ้าขนหนูนะครับ แล้วก็จะมีนะครับน้ำดื่มแก้วน้ำนะครับ มีพัดลมให้นะครับ มีปลั๊กให้นะครับ แล้วก็จะมีมุ้งนะครับ ไปดูในส่วนของห้องน้ำบ้างนะฮะ ห้องน้ำของที่นี่นะครับ ก็ จะเป็นห้องน้ำแบบ outdoor นะครับ ด้านบนเปิดโล่งนะครับผม ฝักบัวนะครับ แล้วก็เป็น ชักโครกนะครับ มีกระจกให้นะครับผม ห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับบ้านไม้ไผ่หลังนี้นะฮะ
จุดนี้เป็นบ้านพักนะครับที่มีแอร์นะครับผมในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสามารถเข้าพักได้สองท่านครับผม
ครับหลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินดูบริเวณรอบๆนะครับ บรรยากาศของที่นี่นะครับ ร่มรื่นลมพัดเย็นมากเลยครับผม ติดชายหาดนะฮะ เราสามารถพักผ่อนกันตรงนี้ได้แบบ สบายๆเลยครับผม ครับแล้วมาดูในส่วนของลานกางเต็นท์บ้างนะครับ ลานกางเต็นท์ของที่นี่นะครับ กว้างขวางนะครับ มีไฟฟ้าให้พ่วงใช้ด้วยนะครับ ค่าบริการในการกางเต็นท์นะฮะ ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับผู้ที่นำเต็นท์มาเองนะครับผม ติดชายหาดแบบนี้เลยครับผม บรรยากาศร่มรื่นและชิลมากเลยครับผม และสำหรับมุมนี้นะฮะ ก็เป็น จุดบริการนะครับ ห้องสุขาและห้องอาบน้ำนะครับ สำหรับท่านที่มากางเต็นท์นะครับ ห้องสุขาและห้องอาบน้ำนะครับ ก็จะอยู่ไกลจากบริเวณชายหาดหน่อยนึงนะครับ ครับและเมื่อเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมต่อไปของเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมดำน้ำนะครับ เรานะครับลงท่าเรือของสุชาตินำเที่ยวนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสามารถ search ได้ครับ สุชาติ Driving Tour นะครับ สามารถตาม จี พี เอส มานะครับ จุดหมายของตรงนี้นะฮะ ห่างจากจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับผม สามารถขับรถกันมาได้นะครับ หลังจากที่เช็คอินแล้วนะครับผม
ถ้าเพื่อนๆนะครับจองเป็นทริปดำน้ำนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะฮะว่าเพื่อนๆจะดำน้ำวันไหนนะครับ ถ้าเป็นสองวันหนึ่งคืนเพื่อนๆอาจจะดำวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันกลับก็ได้เช่นกันนะครับผม และนี่นะฮะก็คือโปรแกรมนะครับ เขาจะพาเราไปนี่ครับถ่ายรูปที่เกาะทะลุนะครับ แล้วก็แวะดำน้ำอีกสองอ่าวนะครับผม
อ่ามาจากบ้านทางสายครับ ครับแล้วเมื่อมาถึงที่นี่นะฮะเราก็ลงเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็เตรียมรับอุปกรณ์นะครับดำน้ำนะครับ แล้วก็เสื้อชูชีพนะครับผม พร้อมที่จะเดินทางออกไปดำน้ำครับ จุดหมายนะครับ ห่างออกไปแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับ นั่งรถสองแถวแบบนี้นะฮะ มาที่ท่าเรือนะครับ ไม่ไกลมากนะครับผม ครับสำหรับทริปนี้นะฮะผมซื้อแพ็กเกจนะครับที่พักพร้อมอาหารแล้วก็ทริปดำน้ำนะครับในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็ตกกันหารสองคนก็คนละ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาแคมปิ้งนะครับถ้าอยากจะดำน้ำก็สอบถามได้ที่ลุงเจี๊ยบเลยนะครับก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผมก็ซึ่งจะถูกกว่าราคานี้นะครับผมเพราะว่าท่านมากางเต็นท์ครับ ครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็คือเกาะทะลุนั่นเองนะครับ ไกด์ก็จะพาเรามานะครับถ่ายรูปชมบรรยากาศของเกาะทะลุนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ครับผมแล้วเมื่อเราชมวิวที่เกาะทะลุเสร็จแล้วนะฮะไกด์ก็จะพาเรามานะครับดำน้ำดูปะการังนะครับผมเราสามารถดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสน็อกเกิลแว่นนะครับแล้วก็เสื้อชูชีพใส่ให้พร้อมนะครับผมสามารถสนุกสนานกับที่นี่ได้เลยครับ สำหรับการดำน้ำดูปะการังของที่นี่นะครับก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผมแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นฝั่งกันนะครับ
ตอนนี้นะฮะถึงฝั่งแล้วนะครับ
ครับแล้วเมื่อเราถึงที่พักแล้วนะฮะเราก็สามารถพักผ่อนตามอัธยาศัยของเราได้เลยนะฮะ ส่วนผมนะครับก็จะ จัดปาร์ตี้เล็กๆนะฮะริมหาดแบบนี้แหละครับผม สำหรับที่นี่นะฮะมีร้านค้าร้านอาหารจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะนะฮะหรือว่าอาหารตามสั่งต่างๆนะครับ สามารถสั่งที่นี่ได้โดยตรงเลยครับผม สำหรับอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะครับ สามารถใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะฮะที่นี่ จัดไปสิครับ บรรยากาศหลังบ่ายแก่ๆนะฮะค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ เงียบสงบมากๆเลยครับสำหรับที่นี่นะฮะ เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นนะฮะพนักงานนะครับก็จะเตรียมนะครับอาหารเย็นของเรานะครับ ตามแพ็กเกจนะฮะมาเตรียมไว้ให้เรานะครับ ตามเวลาที่เราต้องการนะครับ เราสามารถแจ้งเวลาให้เขาได้ครับ ว่าเราต้องการอาหารเย็นเวลาไหนนะครับ ช่วงเวลาตอนเย็นนะฮะน้ำค่อนข้างที่จะลงนะครับ เราจะเห็นหาดทรายที่มากขึ้นนะครับ
และสำหรับหาดบ้านทางสายนะครับที่นี่นะครับผมถือว่าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบมากที่สุดเลยครับ บรรยากาศก็ดีด้วยนะฮะ
และนี่นะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับสำหรับค่ำคืนนะครับของที่นี่นะฮะบ้านทางสายครับผม รุ่งอรุณของเช้าวันใหม่ กับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนะครับ บรรยากาศค่อนข้างเย็นครับผม และจุดนี้นะฮะก็เป็นจุดตักบาตรและก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นในจุดเดียวกันเลยฮะ สำหรับชุดตักบาตรชุดนี้นะฮะก็ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นชุดใหญ่นะครับผม พระนะฮะเดินทางมานะครับถึงเวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับ ก็เตรียมพร้อมที่จะใส่บาตรกันนะครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สำหรับตรงนี้นะฮะก็คืออาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มปลานะครับ แล้วก็เป็นของหวานนะครับ เป็นผลไม้แล้วก็มีกาแฟให้ด้วยครับ ครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็คือรายละเอียดและบรรยากาศของที่นี่นะฮะหาดบ้านทางสายนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของหมายแคมป์นะครับก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ และเรามาอัปเดตพร้อมกันนะครับใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผม ขอบคุณครับ